หลังจากที่ครั้งก่อนพี่บางพาไปกินบุฟเฟ่ต์199 บาทนะครับผมก็มีคนบอกว่าอยากจะกินข้าวปลาแกะอยากจะกินปลาลุยสวนอยากจะกินปลาเผาแต่ว่าไม่สะดวกไปที่ร้านจะทำยังไงดีวันนี้บางจะมาทำการเสนอวิธีในการสั่งซื้อนะครับไปกินที่บ้าน
อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ชื่อฟริดานะคะ เป็นผู้จัดการของที่ร้านนี้นะคะ ก็คือนอกจากจะมีบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ก็ยังจะมีอาหารที่เราสามารถสั่งกลับบ้านได้อีกนะคะ ก็จะมีปลาเผาปลาทอดปลานึ่งนะคะ และยังจะมีข้าวปลาแกะเพิ่มเข้ามานะคะ ปลาเผานะคะในราคา 150 บาท ปลาทอดในราคา 150 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็ปลานึ่งในราคา 130 บาท ข้าวปลาแกะในราคา 50 บาทนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมค่ะ
คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับผมคลิปนี้คือคลิปที่ต่อจากครั้งที่แล้ว
ต้อง
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมที่กินเสร็จแล้วเนี่ยเราหน้าด้านไม่เปลี่ยน location เนี่ยเพื่อแบบว่าความจริงใจไงอยากจะบอกว่าวันเดียวเนี่ยถ่าย2คลิปคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะมาเสนอพวกนี้เลยนี่ข้าวปลาแกะเมนูแบบนี้นะอ๋อร้อนร้อนร้อน
ก็ตัวเองไปอยู่ตรงเตา
เมนูแบบนี้นะทุกคนสามารถสั่งกลับไปทานที่บ้านได้นะครับผมแล้วไม่ได้มีแต่เมนูเท่านี้นะก็อย่างที่นี่ผู้จัดการคนสวยเนี่ยได้บอกไปได้ทำการเล่าไปเมื่อกี้นี่ผู้จัดการเมื่อกี้อายุ22
นี่
ปีเองนะแต่ว่าเสียดายก็แต่งงานแล้วอ่ะ ถ้ายังไม่แต่งงานอ่ะ
ดีแล้วให้เขาแต่งงานเถอะ
ดีแล้ว ปล่อยให้เขาไปได้ดิบได้ดีเถอะเนาะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆและลีนาอิ่มยัง
อิ่มเลย
แต่เนื่องด้วยแบบว่าจรรยาบรรณของการทำคลิปนะ
จะหลับแล้วเนี่ย
ฮะ
ตาจะหลับ
เราเป็นคลิปกินอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปมันจะต้องมีกินบังอิ่มแล้วกินไม่ไหวแล้วหรอก
ต้องกินด้วย
ลีนากินไม่ได้เหรอ
กินได้
กินได้ถ้ากินได้กินเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นเมนูข้าวปลาแกะของทางร้านนะครับผมมาใครที่แบบว่าชื่นชอบข้าวปลาแกะเนี่ยก็สามารถสั่งที่นี่ได้เลยเดี๋ยวบังจะทิ้งไลน์ทิ้งลิงก์ของโรบินฮูดไว้ให้ไม่ต้องบรรยายไม่ต้องอธิบายครับผมเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมดาเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีมาบอกว่าโอ๊ยมันชิมมันอร่อยมันยังไงเราจะมาบอกถึงความสะดวกสบายเพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นน่ะเราได้บอกไปแล้วว่ามันอร่อยมากเมนูปลาอร่อยทุกเมนูเลยเมนูที่แบบว่าจะสั่งโรบินฮูดเนี่ยที่ทุกคนสามารถสั่งได้นะครับรสชาติเต็มต้นอร่อยมากๆแล้วเขาก็ให้มา3น้ำจิ้มเลยนะครับผมให้มาแบบว่าไม่ห่วงน้ำจิ้มกันเลยที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่เมนูข้าวปลาแกะเมนูเดียวนะก็อย่างที่บังขึ้น
ใช่ ร้อนร้อน
teaser ไว้ว่ามันมีหลายเมนูมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บังบอกคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมปิดคลิปแค่นี้เลยอยากจะบอกแค่ว่าที่ร้านบังยีปิ้งย่างเมี่ยงปลาเผาเนี่ยนอกจากเราจะมากินแบบบุฟเฟ่ได้ก็สามารถสั่งตรงนี้ได้ใครอยากลิ้มรสลิ้มลองเดี๋ยวบังจะทำการทิ้งตัวลิงก์ในการกดสั่งไว้ให้บนโพสต์แล้วก็ใต้คอมเมนต์อีกทีนึงเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
สำหรับตอนนี้ก็ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนที่เราอ่ะรักเธอเหมือนเดิม หวานปิดท้ายโอเคครับผมเราเลี่ยนปิดท้ายแล้วก็ขอปิดกล้องแต่เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Je me lève tous les matins, j'atteste que Dieu n'est qu'un. J'ai faim, je me lave les mains, mais avant tout, Bismillah.